นี้มันมีข่าวนะครับช่วง2-3วันก่อนที่ว่ามันมีเขาบอกว่า ทางรัสเซียนะยิงขีปนาวุธไปลงที่สถานีรถไฟมั้งหรืออะไรเนี่ยแหละ ปรากฏว่าผมเห็นอันนี้นานแล้วล่ะว่าทางกลุ่มที่เขาเป็น pro รัสเซียนะเขามาชี้แจงว่า ไอ้เลขขีปนาวุธนะครับเขาไปเช็คเลขของขีปนาวุธอะ ว่ามันเป็นเลขอะไรอะครับ ก็ผมไม่ได้ดูรายละเอียดหรอกนะแต่ว่าเขาชี้แจงประมาณนี้นะว่าจริงๆแล้วไอ้พวก ขีปนาวุธตัวนั้นนะมันเป็นการยิงมาจากฝั่งของยูเครนนะครับไม่ใช่ฝั่งรัสเซียอันนี้คือฝั่ง pro รัสเซียเขาชี้แจงมาอย่างนี้นะ นั่นแหละเขาบอกว่ามันจริงๆมันถ้าดูจากเลขของไอ้อาวุธอะเลขการผลิตอะครับ มันเป็นของยูเครนมันไม่ใช่ของรัสเซียเนี่ยเขาชี้แจงกัน อันนี้เป็นในอินสตาแกรมนะครับคนนี้เขาเป็น คนรัสเซียนะแล้วก็น่าจะเป็น pro รัสเซียด้วยจะมีคลิปอะไรที่ผมมาดูในเนี้ย จริงไม่จริงไม่รู้ครับแต่ว่าเราก็ฟังหูไว้หูครับครับสวัสดีครับ